สวัสดีสมาชิกครับ มี BM สวยๆหล่อๆมาฝาก 1 คันนะครับ ซีรีส์ 5 F10 ปี 2010 คันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่เคยชนเลยนะครับ คันนี้เครื่อง 2005 เบนซิน 523i ซีรีส์ 5 นะครับ มาแล้วครับ สวยๆ สมบูรณ์สุดๆ นะครับ โปรโมชั่นงามๆสำหรับวันนี้ 359,000 บาทผ่อน 7,000 ปลายๆผ่อนได้ 6 ปีเครดิตดีออกรถได้เลยครับ 359,000 บาทกับ F10 สภาพหรูๆ สวยๆ กว้างนั่งสบาย ภายใน Two Tone Option จัดเต็ม ภายในภายนอกงามมากๆนะครับกับ F10 คันนี้ รถโดยรวมคือสวยสุดๆ ดูแลดีสภาพงามมากๆ ไมล์ประมาณ 180,000 กิโลเมตร รถสวยๆ สมบูรณ์สุดๆ ชมเช็คทดลองขับมีนบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยเครดิตดีออกรถ0บาท รถสวยภายใน Two Tone หรูๆ ชอบใช่มาดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ ใครที่ตามหา BM รถสวยสุดหรู กว้างขวางนั่งสบาย เบาะคู่ไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS ม่านข้าง แอร์หลัง ภายในสภาพแจ่มๆนะครับ ช่วงล่างให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับสำหรับคันนี้ ดูแลสภาพมาดี สนใจหาใช้งาน ดูได้เลยครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหา BM ชอบ BM สาย BM สายยุโรปจัดไป สวยหรูดูดีมีออปชั่น นี่เลยครับ ฝากไว้ด้วย ใครชอบใครถูกใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดกับ F10 523i เป็นเบนซินนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเครื่อง 2005 ออโต้ รถสวยสุดหรูกว้างนั่งสบาย ขับหล่อๆรับรองไม่ผิดหวัง ใครสาย BM จัดไปเลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย เครดิตดีออกรถได้เลยนะครับ เครดิตดีออกรถได้เลย ใครที่อยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง มีบริการจัดส่ง มีบริการจัดไฟแนนซ์ ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ วันนี้เปิดราคามาแจ่มๆนะครับ 359,000 บาท จัดโปรโมชั่น จัดราคานี้ไม่ต้องมาต่อกันให้เสียเวลาให้เสียใจ รับรองว่าคุ้มสุดๆ จัดโปรโมชั่นให้กับผู้ที่ติดตามช่องนี้อยู่ ชมเช็คทดลองขับ รถสวยทรงหรูกว้างนั่งสบาย สกุลนี้ไม่เป็นรองใครแน่นอนกับ BMW นี่เลยครับ ฝากด้วยพวงมาลัย multifunction Central Lock Airbag ABS เบาะคู่ไฟฟ้า รถสวยๆ สุดหรู สภาพดีไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้ เอกสารครบถูกต้อง คันนี้การันตีไปเลยครับว่าไม่เคยชน ไมล์แท้ประมาณ 180,000 กิโลเมตร รถสวย ทรงนี้สภาพนี้ถูกใจชมเช็คทดลองขับไม่ผิดหวังเป็นตัวให้กับสมาชิก คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเช็คมาให้เรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจ คันนี้นะครับ ปี 2010 จดปี 2011 สวยจัดสภาพเกรด A พรีเมียม เครื่องเบนซินสีสวยเต็ม ช่วงล่าง 10 เต็ม 10 สภาพพร้อม ยางปี 2022 ภาษี 69 เช็คศูนย์สภาพดี ไมล์แท้ 178,000 กิโลเมตร ไมล์แท้ๆ ไม่มีกอไม่มีหมก ขอบพระคุณครับ